ขอโทษนะคะ
สู้ๆนะ
ครับได้
อยากพูดเลยพูดเลยลูก
ได้ ได้ได้เลยก่อนอื่นขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ที่มาในวันนี้แบบโอ้ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ในตลอดช่วงระยะที่ผ่านมาอย่างเงี้ยก็จริงๆเอ่อที่ ที่ผมออกมาพูดในวันนี้เพราะว่า ผมอยากทุกคนได้ฟังจากปากผมเองนั่นแหละเนาะเพราะที่ผ่านมามันก็จะมีกระแสข่าวมีอะไรหลายๆอย่างที่ ออกมาแล้วมันจิตใจของคนผมรักทุกคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผมคุณแม่หรือว่าครอบครัวของเฟิร์นอะไรเงี้ยก็ อยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองดีกว่านะครับแล้วก็ที่ผ่านมา <laughs> ผมก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาทันทีเนาะเพราะว่าผมก็มีหน้าที่ของผมยังคงต้องทำงานปกติแล้วก็ อย่างที่แจ้งไปให้ทุกคนได้ทราบนะครับว่าเออผมก็พยายาม บริหารจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็วันนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่ที่ให้กำลังใจแล้วก็รอมาวันนี้นะครับ ก็ จากสิ่งที่ ที่ที่เป็น กระแสข่าวครับก็ ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมกับเฟิร์นก็ทำความเข้าใจแล้วก็ ทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับซึ่ง มัน มันมันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลยแต่ว่าเรามีแต่ความหวังดีความจริงใจ มีแต่ความ ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเคเราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันครับผม
ถ้าถามถึงสาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้
จุดที่ อ่าจุดที่ตัดสินใจแบบนั้นคืออะไร
มันเกิดจากอะไรคะ
อืมครับ คือ <coughs> คืออย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า เราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานนะที่เราเป็นหลักมากเนาะพี่ๆหลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคนเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่หรือว่ามีสิ่งอะไร ก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆคนก็คงจะต้อง เอ่อ เหมือนมันมีข่าวออกไปหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงตรงเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่งมันไม่มีใครมันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เอ่อเรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับผม
ตอนไหนหรือจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันมันถึงเวลาที่แบบต้องทบทวนความสัมพันธ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนไหนล่ะ <laughs> เออมันมันบอกมันบอกไม่ได้หรอกครับว่าตอนไหนแต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยผม ที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความรักแล้วก็ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับแล้วก็
เรา
ครับโทษที
เราเคยหาคำตอบไหมคะว่า มันมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปรอด ก่อนที่จะตัดสินใจจบแบบนี้
มีหาคำตอบไหมคือผมเชื่อว่าบางเรื่องเนี่ยมัน มัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเหตุผลแล้วแหละแต่ตราบใดที่มันอยู่บนพื้นฐานของความรักความหวังดีความเข้าใจกันเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องของของเวลาแล้วล่ะครับผมใช่ครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ยอมรับว่าตัวเราอาจจะ manage เวลาให้กับทางฝั่งของครอบครัวคือคุณแม่แล้วก็ทางน้องใบเฟิร์นเนี่ยได้ได้ไม่ดีพอมันเลยอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะที่นำมาสู่การที่จะต้องแบบว่า
ตัดสินใจแบบนี้
ทบทวนความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อืมคือจริงๆต้องบอกก่อนว่า ครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติหลายๆคนนั่นแหละเราอยู่กันสองคนนะตั้งแต่เด็กอะเนาะแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแล้วก็ เลี้ยงสู้ชีวิตมากนะครับผมอย่างที่หลายๆคนได้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ มันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องปกติเหมือนครอบครัวทั่วไปตัวผมเองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันยังยังแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อันเนี้ยผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ขอขอให้มันเป็นแบบ สิ่งที่จะทำให้ไม่กระทบกับครอบครัวผมแล้วก็ต่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับผม
ในวันที่นายตัดสินใจว่าโอเคเราจะต้องจัดการเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ย
ครับผม
ทำไมถึงเลือกที่จะจัดการด้วยวิธีนี้อะ มันไปไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ
มันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้ครับผมมัน มันมีแต่ความหวังดีความจริงใจให้กันเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับถ้าใครได้รู้จักเขาดีหรือติดตามมาตลอดเป็นคนที่กตัญญูครอบครัวมากเป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกคนอื่นขึ้นมาก่อนตัวเองเสมอ นะครับแล้วก็เอ่อ เขาเป็นคนเขาเป็นคนแบบคนเก่งนะครับผมเหมือนทำงานในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับมีมีแต่ความจริงใจที่มอบให้กับทุกคนแล้วก็ ผมโชคดีนะที่ ที่เราได้รู้จักกันมาเป็นเพื่อนกันถึงว่า เราได้ลองคบกันได้อะไรแล้วสุดท้ายมันมีแต่แบบความรู้สึกดีๆมีแต่ memory ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่ดีมากๆน่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็มาวันนี้ผมก็แค่รู้สึกว่า เราก็พูดคุยกันอย่างความจริงใจแล้วก็ใช้ความ ซื่อสัตย์ต่อกันที่เกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ความหวังดีไม่มีคำไหนนอกจากคำนั้นเลย ก็ได้ตกลงกันแล้วก็แค่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแต่มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเราจะแบบหรือว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ส่งกำลังใจให้กันเลยเราจะแบบไม่ได้คุยกันเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับเรายังคงมี
ช่วง ช่วงที่ตัดสินใจว่าจะถอยมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นหลังจากที่กลับมาจากทริปนั้นเลยหรือว่านานหรือยังคะหรือว่า
การ
คอมมิตแล้วว่าเป็นเพื่อนกันนะอย่างเงี้ย
มันก็หลังเลยครับผมแต่คงขอไม่ลง detail เรื่องไทม์ไลน์แล้วแล้วกันเนาะอืมนั่นแหละครับ
อะไรที่เปราะบางที่สุดในการตัดสินใจครั้งนี้
อะไรที่เปราะบางที่สุดผมว่ามันไม่ได้มีอะไรเปราะบางนะครับเพราะทุกอย่างมันเป็นความเข้าใจกันอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกอย่างอยู่บน พื้นฐานความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นคนรักกันหรือว่าอะไรก็ต้องฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็เคารพทุกคนนะครับการตัดสินใจเพราะมันเป็นเรื่องปกติมากเลยครับผมแต่ว่าที่สำคัญก็นั่นแหละครับมีแต่ความปรารถนาดีให้กันตลอด
ยากไหมครับนายเพราะว่าแบบตัดสินใจในช่วงเวลาที่เราเองก็ยังแบบดูยังมีความสุขอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจนายด้วย
ครับ
กับกับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมผมก็บอกไม่ได้หรอกตัดสินใจอย่างที่บอกมันบางอย่างมันก็ใช้ มันอาจจะไม่มีเหตุผลนะครับผมแต่ว่าเราอยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขนะเราอยากเห็นคนที่เรารักมีแต่รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอเพราะฉะนั้น อยู่ที่ใจเราว่าเราปรับตัวเข้ามันหามันยังไงเรา ยอมรับมันได้ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมก็ใช้ชีวิตโดยแบบ ใช้หลักการแบบการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันอยู่เสมอมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ
สภาพจิตใจถือว่าโอเคไหมคะเพราะหลายคนเป็นห่วงน้องนายเหมือนกันกับสภาพจิตใจของเราเลยเพราะว่าก็เหมือนคนกลางนิดนึงเนาะอะไร
ครับ ครับ ถามถึงสภาพจิตใจเหรอครับก็ ผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้มันก็ต้องไม่มีใครโอเคอยู่แล้วแหละเป็นปกติของมนุษย์ที่มันจะแบบเรียนรู้การเสียใจการที่แบบอะไรต่างๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมันก็คือการเติบโตของคนคนหนึ่งที่มันจะต้องเจอนะครับแล้วก็ ผมโชคดีที่มีกำลังใจดีมีคนรอบข้างที่น่ารักมีทั้งคนรอบข้างฝั่งผมมีคนรอบข้าง เฟิร์นมีทุกคนที่แบบมีแต่ความหวังดีและส่งกำลังใจให้เราทั้งคู่ผมมองว่าอะไรตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบ มีค่ามากๆมากๆมากๆเลยครับผม
นายดูแลนายดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงตอนเนี้ย
ได้คุยกับทั้งเฟิร์นและ
อ่าอ่าไหนกัน อะไรนะครับ
นายดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงคะตอนเนี้ย เพราะว่าน่าจะ
ผม
hurt
จริงๆ ผมยังคงต้องทำหน้าที่ต่อในทุกๆวันครับเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราล้มไม่ได้เนาะ เรื่องความการดูแลความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเวลาทุกคนต้องมีเวลาให้ตัวเองได้ค่อยๆคิดได้ค่อยๆทบทวนได้ค่อยๆยอมรับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์มากเลย
นายได้คุยกับทั้งเฟิร์นทั้งคุณแม่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนเข้าใจในการตัดสินใจครั้งนี้ยังไงบ้าง
คุยครับ คุยครับคุยครับก็เข้าใจกันดีครับผม
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการจบความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักไหมคะน้องนาย
ไม่ได้เรียกว่าจบความสัมพันธ์นะครับ <laughs> ไม่ไม่เรียกว่าจบความสัมพันธ์คืออย่างที่บอกว่าเราถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน เรายังส่งกำลังใจให้กันอยู่
คือแค่กลับมาอยู่ในเส้นของ friend zone เหมือนเดิม
<laughs> ก็เพื่อนนะครับกลับมาถอยกลับมาเป็นเพื่อนก่อนเนี่ยความ มันอย่างที่ผมแจ้งทุกอย่างเลยว่าเออเราไม่ได้โกรธเกลียดไม่ได้ตัดขาดกันไปครับ
ในวันนี้เฟิร์นเขารู้ไหมคะว่าวันนี้นายจะออกมาพูด
ถ้าถึงจุดหนึ่ง
รู้ครับส่งกำลังใจให้กันครับ
ถ้าถึงจุดหนึ่งที่อะไรมันลงตัวเราก็จะได้เห็น moment ของนายกับเฟิร์นในฐานะเพื่อนได้อยู่
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เคยมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเลยนะครับก็ยังมีความหวังดีแล้วก็ยังต้องทำหน้าที่ให้กำลังใจกันตลอดนะครับส่วนจาก อะไรนะ
คนก็ยังลุ้น
ในอนาคต
ลุ้น
ได้ไหม
เออ
สำหรับสำหรับแฟนๆที่แบบ
เวลามันอาจจะช่วยอะไร
ครับ
เวลาอาจจะช่วยอะไรให้แบบกลับมาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันมันมันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเป็นมันเป็นอะไรที่ตอบไม่ได้ตัวผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ว่าวันนี้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องให้
เขาอยากให้เลี้ยวกลับแล้ว
space กับกันและกันมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับในความสัมพันธ์เนี่ยแล้วก็ เอ่อที่ผ่านมาเรามีความเชื่อใจกันไว้ใจกันตลอดเพราะฉะนั้น
เบรกอารมณ์นิดนึง
อ่านั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละอ๋อแล้วก็ ผมผม ผมขอพูดถึงกระแสข่าวที่แบบเออผมผมติดตามนะพูดตามตรงเรื่องแบบอ่ะมีมือที่สามไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยากจะพูดเลยว่า ไม่มีไม่มีแน่นอนนะครับตลอดที่เราคบกันมาแบบ มันมันอบอุ่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีอย่างแน่นอน
กับเรื่องที่มันเกิด
กระแสข่าวมันมีผลกระทบต่อนายแค่ไหนเพราะว่ามันไม่มันคือมันเยอะมากมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากเนี่ย
แล้วมันมีการพาดพิงคนนั้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ มันเป็นเรื่องปกติของอาชีพผมพูดตามตรงมันเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอ่านข่าวและมีวิจารณญาณนะครับแต่ผมก็เชื่อนะว่าทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันจะโชว์ให้เห็นว่าเรามองมุมหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรายังไงกันแน่
แต่มันกระทบต่อหลายๆฝ่ายเลยในฐานะคนเออในฐานะคนกลางที่แบบ
มันกระทบ
จะต้องจัดการเรื่องนี้อะความรู้สึกในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ยาก ยากไหม
มันยากลำบากยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าทุกคนแบบ มันต้องมีช่วงยากลำบากในชีวิตนะครับเกิดเป็นมนุษย์มันต้องมีทุกข์มีสุขบ้างอะเนาะแต่ผมรู้สึกว่าการเจอความยากลำบากบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมันกำลังบอกบอกว่าเออเราได้เติบโตขึ้นนะ เราไม่ได้ย่ำอยู่ที่เดิมเราไม่ได้อยู่ใน comfort zone ของเรานะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันเป็นอุปสรรคในชีวิตที่หลายๆคนอาจจะต้องเจอกันนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายอยู่บนพื้นฐานของความรักความเข้าใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับผม
เราเราเติบโตยังไงบ้างเรามองตัวเอง
กว่าจะได้คบกันมันใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งอะน้องนายกว่าจะได้คบกันใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งแต่ว่าในวันที่แบบลดสถานะปีกว่าๆเองนายเสียดายหรือว่ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปบ้างไหมครับ
<laughs> อะไรนะ อืม ที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรเลยนะเราใช้เวลาแบบคุ้มค่าทุกวันทุกวินาทีเลยจริงๆนะมันมี มันมีความสุขมัน happy ทั้งคู่เลยอะแล้วก็ไม่มีอะไรเสียใจเลยเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วเนี่ยครับผม
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้าง
สามารถ
อะไรนะครับ
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้างคะทุกอย่างที่ผ่านมาทุกเรื่องเลย
ให้อะไรกับผมเลยครับ
อืม
มัน
ความรู้สึกดีๆ
อะไรนะ
ความรู้สึกดี
ความรู้สึกดีๆนะ
มันมันแน่นอนแหละการมีคนรักมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วยิ่งเจอคนรักที่เอ่อเป็นคนที่แบบอบอุ่น มีความกตัญญูซื่อสัตย์จริงใจพูดกันทุกเรื่องมันเป็นสิ่งที่ดีแหละแล้วก็มีแต่ความหวังดีมัน ผมรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็เป็นสิ่งที่มัน มันอาจจะต้องเจอถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้แบบดีไปซะทุกอย่างแต่มันก็เป็นปกติของชีวิตมันทำให้ โตขึ้นนะผมก็เรียนรู้ไปกับช่วงเหตุการณ์ชีวิตเวลาเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
ใบเฟิร์นถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตนาย
เขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจผมเลย
แสดงว่าสามารถเจอกันได้ร่วมงานกันได้ใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าปกติแต่ว่าตอนนี้เราให้พื้นที่กันละกันเนาะแล้วก็ให้ space กันละกันแค่นั้นพอครับผม
แฟนๆที่ให้กำลังใจเธอพูดข่าวที่หนึ่งที่คอย support เธอตลอดเวลา
ครับครับ
กำลังใจเยอะมากอยาก
ได้ได้ก็โอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เอ่อติดตามเราทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานมาตลอดแล้วเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับพวกเราแบบ happy มีความสุขมากๆเลยแล้วก็ ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านด้วยนะครับที่แบบน่ารักกับพวกเรามาตลอดแล้วก็ขอบคุณเอ่อคนรอบข้างพวกเราทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ คุณพ่อของคุณแม่เฟิร์นที่เอ็นดูผมมาตลอดนะครับแล้วก็ ผมมองว่ามัน ทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความรักนะแล้วก็ มันมีแต่ความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างมันใช้เหตุผลไม่ได้มันก็คงต้องปล่อยเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะครับ
ขอบคุณนะ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ insert ถ่ายรูปกันทุกคน
ได้ครับ
ถอยลงโทรทั้งหลังนะ พูดไก่ไปปะ
ไกลไปเหรอ
ไม่ได้กลับมานี่
โอเค
ว่างว่าง แนวนั่งนั่งแนวนอนนะ
อุ๊ยจริงๆผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดนะ
ว่าไงอ่ะพูดได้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 กลับมากลับมาได้กลับมาลูกกลับมาลูก
โอ้ขออีกนิดนึงแล้วกัน
อ่ะนิดนึง
คือคือผมผมก็ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะแล้วก็ฟังจากปากผมเรื่องที่แบบเออผมขายรถ
อ่า
จริงๆผมมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตผมมากเลยคือแบบคนชอบรถไม่รู้กันก็ซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยแล้วหลังๆเรามีบ้านเราก็อยากเออทำบ้านเราให้เสร็จด้วยเนาะแต่ว่าวันหน้าผมก็มันก็เป็นเรื่องปกติอะซื้อมาขายไปอะเนาะแต่ว่าเรื่องที่เอ่อที่มีอะไรนะบอกว่าผมอะไรนะเอาไป
ไปเปย์ผู้หญิงผู้หญิง
เปย์ผู้หญิงใช่ไหม เอออันนี้อยากขอเคลียร์ก่อนนะเนาะเพื่อที่แบบให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันก็จริงๆผมก็โดนสอนมาให้เป็นสุภาพบุรุษตั้งแต่เด็กเฟิร์นก็ทำงานมาตลอด ยี่สิบ ปีเขาแบบ เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็กตัญญูกับครอบครัวมาตลอดนะเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการดูแลผู้หญิงของผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่ทำกันแต่เฟิร์นเป็นคนที่แฟร์มากนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ข่าวนี้ออกไปอีกนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วย
ยังมีอะไรไม่สบายใจไหมลูก
อะไรนะ
ไม่ได้อยากพูดนะ
อยากให้น้องนายพูดทุกอย่างให้หมดมันจะได้แบบจบเรื่องทุกอย่างอะไรเงี้ยที่มันค้างคาใจ
หรอ
มันแบบยังยังไม่สบายใจอยากพูดอะ
มีมี
ขอคิดก่อนนะ อืมมันมันก็ไม่มีแล้วแหละก็ขอต่อไปนี้ก็ขอให้แบบเป็นกำลังใจให้กันละกันแล้วก็ ขอให้แบบเหมือนมอบแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ทั้งผมและเฟิร์นแหละครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอรอฟังเฟิร์นออกมาพูดว่ายังไงต่อไปนี้ก็ขอให้แบบเออทุกคนมีทัศนคติที่ดีแล้วก็มอบกำลังใจให้มอบความรักให้กันและกันทุกคนละกันครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ครับขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยเก่งมากลูก ไม่
นะคะเปิด AirDrop นะคะ